พี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะอำเภอเมืองนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเราไม่มาหาคุณพ่อลำไย ถือว่า เรามาไม่ถึงอำเภอเมือง <laughs> เพราะเรารู้จักคุณพ่อลำไยมานานแล้ว
ครับ
นะคุณพ่อลำไยขาสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับนะ
นี่คือคุณพ่อลำไยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามานานแล้วนะคะ คุณพ่อใช้มากี่ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีแล้วพี่
3-4 ปี
ครับ
น้องเกษตรกรขาต้องบอกเลยนะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ แล้วเห็นผลจริงเห็นผลดี เพราะคุณพ่อก็ผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะ
คือนะคะใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะนะ
เยอะ
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างแรกๆก็ดีหลังๆก็ไม่ดี
มันไม่ค่อยดีหรอก
นะคะ ยุ่งยากบ้างนะ
ก่อนๆอ่ะโอ้
ทุกวันนี้นะคะตัดสินใจใช้ธรณีสยามแต่ต้องบอกว่านะคะพี่น้องเกษตรกรขาคุณพ่อปลูกนาทำนา
ทำนาครับ
นะ
อืม ทำนา
<laughs> ทำนา13 ไร่
<laughs> ครับผม
นะคะ
ครับ
เราก็พาพี่น้องเกษตรกรไปดูแล้ว ตอนนี้เรามาที่สวนบ้างนะคะ
ครับ
นะครับ
อืม
สวนนี้ปลูกอะไรบ้างคะคุณพ่อ
กาแฟโกโก้ อินทผลัมผัก
นะ
โอ้อินทผลัมก็มีผักหวานก็มี
หวาน มี ผักหวานกล้วยหอม
เป็นสวนผสมเลย ทุเรียน
ทุเรียน
นะ
แล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง โอ้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรขานี่คือสวนผสมของคุณพ่อนะขยันมากๆและที่สำคัญนะ
ครับ
ลำไยแกก็ปลูก
ครับ
ถ้าใครที่ดูเราบ่อยๆนะคะคือคุณพ่อเนี่ยส่งภาพลำไยมาให้ดูด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้
ใช่
ดกมาก
ดกมากครับผม
ครับ
เราบอกคุณพ่อเอาเงินคืนไหมคุณพ่อบอก ไม่คืน
ไม่เอา
<laughs>
นะ
มันได้ผล
แต่ตอนนี้นะคะลำไยเนี่ยคุณพ่อโค่นทิ้งไปบ้างแล้ว เพราะว่า
ครับ
ใช่
ปลูกแล้วผลผลิตดีแต่มีคนใจดี
เก็บให้
มาช่วยเก็บ <laughs> ก็เลยเบื่อนะก็เลยมาเน้นที่สวนตรงนี้นะคะเพราะ
<laughs> นะ ครับ
คนไม่ค่อยเข้ามาในสวนนะต้องถามคุณพ่อว่าที่เราปลูกตรงนี้พี่น้องเกษตรกรขาที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ
ใช่
กาแฟ
กาแฟคุณพ่อปลูกกาแฟกี่ต้นคะ
ครับผม
250 กว่าต้น แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจะเหลือ200นี่แหละ
250กว่าต้น เพราะว่ามัน
นี่ไงเอาออก
ปลูกชิดกันเกินไปก็เลยต้อง
ใช่
เอาออก
ตัดออก
อืม
คุณพ่อดูแลยากไหม
ไม่ยาก
ของคุณพ่อสายพันธุ์
อโลบัตต้า
โรบัสต้านะคะปลูกไม่ยากใช้ธรณีสยามของเรามาเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
3 ปีกว่าเกือบ4
ครับ
อ่า
ปีแล้วนะพ่อนะ
อ่า
ใช้ง่ายไหมอ่ะ
ใช้ง่ายเวลาปลูกก็ขุดหลุมให้มัน ละลายพริกแผ่นดินลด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 
นะ
ก็กบ
ใช่
พอได้สักอาทิตย์ก็ฉีดทั้งใบทั้งดิน เท่านั้นเอง
นะเท่านั้นเองอันนี้ต้นอายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อ
เห็นไหม นี่แหละปีที่3
นี่ปีที่3ก็พร้อมธรณีสยามเลยเกิดมาพร้อมกัน
ก็ใช่ ก็ได้ขายก็เพราะนี่แหละธรณีสยามนี่แหละ
นะ <laughs>
ได้ขายรอบหนึ่งกี่โล
งวดแรกเมืองเลยชัยภูมิโอ้เมืองเลยวังสะพุงเขามาเอาที่บ้าน
อืม
ตอนนั้นได้5 กระสอบ
เหรอ
ปีแรกเด้ได้ 5
ค่ะ
นะครับ
กระสอบ
ปีแรกได้5 กระสอบเลย
ห้ากระสอบ
ครับมาถือที่บ้าน
กระสอบละ
รวมกิโลนะ
อ่า
กิโลรวมแล้วได้ตังค์เท่าไหร่รอบนั้น
รอบนั้นได้ ตังประมาณ5,000 กว่า
นะพันกว่า
5,000 กว่า
งวดหลังนี้ได้8 กระสอบไปส่งเขาที่เดชโน่นอุบลโน่น
เท่าไหร่
พอต้นพันธุ์ซื้อมาจากเขาที่เดช
อ่า
อ๋อได้เงินเท่าไหร่8กระสอบ
ได้เงิน7,000 กว่า
อ๋อเพิ่มขึ้นมาแต่ใช้ธรณีสยามไปกี่ชุด
อืม
อะไร มันไม่ถึงชุดนะ
<laughs>
ไม่ถึงชุดเก็บไปหลายรอบแล้ว
ไม่ถึงรวมทั้งนาด้วย
รวมนาด้วย
รวมนาข้าวด้วย
ครับรวมนาข้าวด้วย
ก็คือซื้อทีเดียวครบสูตรแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดคุณพ่อขา
ครับ
เนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่ากาแฟนะคะพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกว่าของคุณพ่ออุดมสมบูรณ์มากเลยต้นนี้อายุแกใช้ตั้งแต่ธรณีสยามที่พี่น้องเกษตรกรรู้จักตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ ครับ
ครับ
นี่ปีที่ 3ครับ
นะคะ ปีที่3แล้ว
ครับ
นะคะคุณบิ๊กนุกาแฟเนี่ยแถวนี้เนี่ยถ้าเทียบเท่ากับกาแฟ
ครับผม
สายพันธุ์ที่คุณพ่อเล็กปลูกเนี่ย
นะครับผม
คนละสายพันธุ์กันเนาะ
ก็สายพันธุ์ครับผมนะ ซึ่งนะครับคุณพ่อเล็กก็ปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเพราะว่าปลูกตามภูมิอากาศนะครับนะเพราะภูมิอากาศแต่ละ
ค่ะ
จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
จะไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างภาคใต้ก็ปลูกเหมือนกันครับภาคใต้จะปลูกเหมือนกับคุณพ่อนะครับนั่นคือโรบัส
อืม
อืม
ต้านะ
อืม
แต่ถ้าเป็นของ ทางภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาราบิก้านะครับนะ
อืม ทำไมคุณพ่อเลือกปลูกกาแฟอ่ะ
แรกๆสวนนี่ผมปลูก ไผ่ชิมซุงเด้เนี่ย
อ๋อปลูกต้นไผ่
นะ ไปกิมซุง
300 กว่าต้นเนี่ย
แล้วทำไมถึงถอนทิ้งอ่ะ
นะ
นั่นแหละ พอปลูกได้หน่อออกเยอะนอกฤดูผมก็ทำได้หน่อ
<laughs>
อ่า
ที่ขายก็มีแต่มาปีที่2นี่สิ หาที่ขายไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
แม่บ้านก็เลยมา
มันเยอะเกิน
ฟันทิ้งนะ
หวดฟันทิ้งหมดเลย
ตัดทิ้งเลยโมโหเลย
<laughs>
ปลูกกาแฟเลย
ก็เอาปลูก
ปลูกอะไรก่อน
ใช่ปลูกกาแฟหรือเปล่า
โกโก้
ที่ทำร่องนะใส่ผ้าขาว
อ๋อ
ผ้ากระแยงนะหรือ
อ๋อ
เอาผักกระแยง
เรียกอะไรล่ะนั่น
ปลูกผักกระแยง
หอมเปหอมอะไรนะ
อ๋อแล้วผลผลิตเป็น
อืม
ออกอย่างนั้นเวลาวัวควายเขาเข้ามามันเหยียบผ้าขาด
ไงอ่ะ อ๋อก็เลยปลูก
<laughs>
ก็เลย
ต้นไม้ใหญ่ดีกว่า
มาใช้กาแฟ
นะ
อืม
นะ
นั่นแหละเป็นหลักเลยที่นี่
ค่ะกาแฟก็สูตรพี่น้องเกษตรกรขาทางดินอะไรพริกดินถ้าเริ่มต้นปลูกสูตรทางใบก็สูตร1สูตร2แล้วก็
ใช่
พอเริ่มออกดอกก็2 3 นะ
ครับ
ครับนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ออกเรื่อยๆนะคะ การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ
ไม่ยากครับผม
ไม่
คุณพ่อซื้อชุดเดียวเนี่ยได้หมดเลยครอบคลุมหมดเลย
ครบเลย
ใช่
นะ
คุณพ่อซื้อมา3 ปีเนี่ยต้องถามใช้มา3 ปีแล้วต้องถามว่า คุณพ่อก็เคยใช้อย่างอื่นเยอะแยะแล้วนะแต่ทำไมถึงตัดสินใจใช้ธรณีสยาม
ก็มันได้ผล
ได้ผล ตอน
100% นะ
ได้ผล100%ตอนแรกก่อนที่จะรู้ว่าได้ผลหรือไม่อ่ะที่ตัดสินใจเปิดใจอ่ะเพราะอะไร
ครับ ก็ลองของคนอื่นเขาดูบอกได้ไหมล่ะคนอื่นได้พูดได้ไหม
อ๋อนะ ไม่พูด <laughs>
ไม่พูดเนาะ ไม่พูดแหละ
คือใช้ของคนอื่นแล้วไม่ได้ผล
ครับ
ไม่
แล้วมันยุ่งยาก
อืม
มันหลายอย่าง
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่หลายอย่าง
นะคะก็เลยใช้ของเราใช้ง่ายแล้วก็ใช้ดี
ต้นนี้ 1 ขวด 2 ขวดบวกกันไปเอาเลย
จบเลย
นะ
ถ้านาลายพริกแผ่นดินก็ฉีดโคนต้น
ครับ
เนี่ยจะง่ายๆแค่นี้
นะ
แค่นั้นเอง
นะคะแล้วต้องบอกคุณพ่อเนี่ยเก่งมากเลยพี่น้องเกษตรกรขานะคะคือคุณพ่อขอประทานโทษนะคะก็คือ
ครับครับ
ไม่ค่อยสะดวกเหมือนคนทั่วไปนะ
อืม
ครับ
คะเพราะว่าเกิดประสบอุบัติเหตุ
อืม
แต่ก็ขยันทำทั้งนาทำทั้งสวนเยอะแยะมากมาย
ครับ ทำทุกอย่าง
อืม
เลย
เลยนะครับ
และใจดีด้วยนะคะใจดีก็คือมีอะไรก็บอกต่อๆ
ทุกอย่าง
ครับ
อืม
เลิกกันไปเลย
ครับ
นะ
นะแล้วได้ข่าวว่าโกโก้ก็ปลูกกี่ต้นคะ
ครับครับบอก โกโก้นี่จำไม่ได้มันเยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
ครับเยอะอยู่
นะแต่ก็ผลผลิตก็ดีเหมือนกันใช่ไหม
ผลผลิตดีเหมือนกันนะ
ครับ โน่นนะลูกดกเต็มอยู่นู่น
โอ้โหนะดกเต็มเลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเกษตรกรไปดู
อืม
อ่า
แต่ประเด็นหลักๆเลยที่อยากจะคุยก็คือปลูกลำไยนี่แหละ
ครับ
ครับ
ซึ่งลำไยเนี่ยปกติเนี่ยหลายคนบอกทำยากมาก
ไม่ยาก
แต่คุณพ่อไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
มีเทคนิคอะไรคะ
มีเทคนิคอะไรเหรอ พอ สัก2 ปีหรือ3 ปีเราอยากจะได้ดอก ได้ลูกมันก็ไม่ยากอย่างที่บ้านก็มีต้นเล็กอยู่แต่ผมไม่เอา
อืม
ครับ
รออีกปีหน้าก่อน
อืม
ก็น้ำหมักบิ๊กแจ็คนี่แหละ
นาลายพริกแผ่นีดินฉีด
ฉ ดนาลายพริกแผ่นดินฉีดโคนต้น
<laughs> ฉีดทางดินนะ
1 2ก็ฉีดทางยอด
นะ
อืม
พอได้ยอดออกมาใหม่ยอดแรกไม่เอา
ค่ะ
ดอกนะ
แมวดอกเอา
ค่ะ
ยอดที่สองมา
ยอดสอง
มันลักษณะ ชี้ตรงนี้เห็นไหมนี่
เพลาด
นะครับผม
ดอกมันใบมันนี่ใบมันอย่างนี้
ค่ะเริ่มเพลาดเริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว
เราทำ2 3เลยทีนี้
ใส่2 3ไปเลยนะ
ครับ โอ้ยไม่ทนเอาแล้ว นั่นแหละ
<laughs> อันนี้คือเทคนิคของคุณพ่อพี่น้องเกษตรกรขาแต่เทคนิคถ้าใครที่มีปัญหาเนี่ยปรึกษาบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนูได้เลยอย่าง
ครับ
ครับ
ที่พ่อบอกว่าอย่างที่หลายคนบอกว่าโอ๊ยลำไยมันทำยากเหลือเกินกว่าจะออกดอกออกผลนะ
ไม่ยากนี่เขาก็ถามผมนี่หลังสังกะสีข้าง
บางคนไม่ได้สน แล้วอ๋อ
บอกทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
คนขาดีถามคนขาขาดเอาละ
นะ
<laughs>
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับขาคุณพ่อมันเกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่รู้แหละขาขาดจะไปรู้อะไรย่านกลัวเขาว่านะ
นี่นี่แล้วก็นี่ นะ
<laughs>
นะนี่แหละพี่น้องเกษตรกรขาลำไยทำไม่ยากนะคะถ้าคุณบำรุงให้ดีตั้งแต่เริ่มต้นอย่างของคุณพ่อบำรุงตั้งแต่ทางดินเลยคุณบิ๊กนุ
ไม่ยาก
ครับผมนะใช้นารายณ์พื้นดินบำรุงทางดินแต่แรกเลยนะครับนะ
นะคะ
นั่นหน้าบ้าน
อย่างที่ นะ
อีกยอด3จะเอาแล้ว
นะ
จะเอาแล้ว
นั่น
จะเอาแล้ว
โอ้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างลูกโตไหม
นะครับนะ
โอ้ยสุดยอดเลย นี่หมู่บ้านนี่ไม่มีใครเท่าหรอก
เนี่ย
เหรอ
ถามได้เลย
ถ้ามันเขาไม่รักหรอก
นี่ <laughs> พี่น้องเกษตรกรใครที่ติดตามรายการสดของเราบ่อยๆเนี่ยต้องบอกคุณพ่อเคยโทรเข้ามาในรายการแล้วเคยส่งภาพมาต้นใหญ่มากและดกมาก
นะ ครับ
ดกมากแล้วลูกใหญ่ นะคะลูกใหญ่และเนื้อเยอะใช่ไหมคุณพ่อเม็ดเล็ก
โอ้ยเม็ดเล็ก
เสียดายเรามาไม่มีนะคะโค่นไปแล้วก็คือเพิ่งเก็บไปให้คนอื่นเก็บใจดีอีก
เม็ดเล็ก อยู่บ้านก็ให้เขาไปให้เขามาแต่งกิ่งฟัน
นะ อืม
แต่งกิ่งให้นะก็ให้เขาไปขายเอง
อืม
เขาก็ได้หลายตังค์อยู่หรอก
เพราะนั้นส่วนผสมต่างๆคือต้องบอกว่าเทคนิคต่างๆพี่น้องเกษตรกรขาไม่ได้ยุ่งยากเลยการทำการเกษตรแค่คุณรู้นะคะรู้อะไรบ้างรู้ว่าดินของคุณเป็นยังไงรู้ว่าสภาพอากาศแถวบ้านคุณเป็นยังไงรู้ว่าน้ำนะคะมีไหมและรู้ว่าบริเวณนั้นควรปลูกอะไรแต่ที่สำคัญนะถ้ารู้แล้วแต่ไม่ปรับสภาพดินบ้าง
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะนั้นคุณปลูกอะไรมาก็ตั้งเยอะแยะแล้ว
ถูกต้องครับผม
ครับ
คุณต้องเริ่มทางดินก่อนนะคุณพ่อนะ
ครับ
ถ้าไม่เริ่มทางดินก็จบเลยจะไปเน้นทางใบอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับผม
อืม
นี่แหละพี่แจ๊ด
ค่ะ
คืออย่างนี้เนาะ
อืม
ดินมันแข็งเมื่อก่อนเด้เมื่อก่อนดินแข็งพอฉีดนาลายพลิกแผ่นดินไปได้สัก
ค่ะ
2-3 หนไส้เดือนมันออกมาจากไหนล่ะ
นะ
เหรอ
ให้เดือนมาเลยนะ
มีไส้เดือนเลยเนาะ
โอ้
อืม
ไส้เดือนเยอะ
ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรอยากให้ผลผลิตดีคุณต้องเริ่มจากดินก่อนเราถึงบอกว่าถ้าคุณปลูกอะไรก็แล้วแต่มีปัญหานะคะต้นไม้เขาจะแสดงอาการบอกคุณเองนะคะแต่สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือทางดินก่อน
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วค่อยมาเป็น step คือทางใบ เพราะนั้นวันนี้หากใครมีคำถามโทรหาบิ๊กแจ๊คกับบิ๊กนุนะเรามาที่ศรีสะเกษพี่น้องเกษตรกรค่ะต้องบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใครเขาปลูกอะไรก็งามอ่ะ
ครับ
ปลูกพืชได้หลากหลายทุกชนิดอยู่ที่จังหวัดไหนภูมิภาคไหนใครเขาปลูกอะไรกันมีในศรีสะเกษหมดย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาแปลงนี้ของคุณพ่อเนี่ยปลูกพืชผักสวนผสมต้นไม้เป็นสวนผสมเลยมีทั้งไม้ยืนต้นผลหมากรากไม้และมีทั้ง ผักนะไม่ว่ากระชายก็มี
เนี่ย มีสารพัดเลยเยอะ
โอ้เยอะแยะเลย
กล้วยก็มีทุกอย่างเพราะฉะนั้นสูตรที่คุณต้องซื้อคือครบเซตครบสูตรเลย
แยะเลยฮะ ซื้อครบไปเลยครับผมนะเอาไว้ใช้นะครับหลายอย่างแต่ละพืชนะครับนะใ
อืม
ครับ
ช้ได้หมดนะครับนะกระชายปลูกกระชายได้ก็1 2ไปนะครับนะปลูก
อืม
พวกเนี่ยกาแฟเนี่ยโกโก้เนี่ยก็1 2แรกพอออกดอกก็ใช้2 3นะพ่อเนาะ
ครับถูกต้
อืม
นะแค่เนี้ยครับผมนะ
องแล้วครับ
นาข้าวเหมือนกันนะ
อืม อ่า
ใช้แค่นี้ครบเพียงพอ
นี่ อย่างกล้วยตัวดำนี่
ค่ะ
คนอื่นไม่มีเด้
นะ
คือจริงๆนะจากที่ดูนะ
มีผมเลยนี่
พี่น้องเกษตรกรขากล้วยเนี่ยลำต้นนะหน่อสวยและลำต้นขวาเอาลำต้นใหญ่แล้วคือสวยมากอ่ะอันนี้พันกล้วยพันธุ์อะไรคุณพ่อทำไมต้นแดงอย่างเงี้ย
ครับผม
ไม่รู้ไม่พันอะไรไม่รู้ลูก
แล้วใบหนาใบใหญ่ใบเหนียวแล้วใบม้วนนั่นน่ะ
คุณพ่อได้กินลูกยัง
สวยมากเลย
ยังเพิ่งปลูก
อ๋อเพิ่งปลูก
พฤษภานี่เอง
ทำไมโตเร็วจังอะ
เอาเพิ่งปลูกพฤษภาทำไมโตเร็วอ่ะ
พฤษภาทำไมถึงโตแล้วทำไมลูกเยอะผมก็ยังงงอยู่
อ๋อออกลูกแล้วด้วยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงหนอ
ไม่ลูกหน่อมันเนี่ย
อ๋อหนอเนี่ยออกหนอแล้วสวยมากเลยโอ้โหดิฉันอยากได้พันธุ์ยังเลยคุณบิ๊กนุ
ดูต้น
นะคุณขุดเลยครับ
เอาดิล่ะ
นะ
<laughs>
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องถามหาพันธุ์นะคุณพ่อใช้ธรณีสยามของเรามันถึงดกสวย
ใช่ใช่
ครับ
ขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกอะไรอยู่อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็นสวนผสมผลไม้รากไม้ไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวครบเซตครบสูตรทีเดียวจบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะทางใบเวลาคุณฉีดอาหารทางใบ
ครับ อย่าลืม
โดยเฉพาะกล้วยนะคุณต้องใส่
นารายเพิ่มฤทธิ์นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับนารายเพิ่มฤทธิ์นะครับนะสำหรับพืชที่นะครับมีนะครับจะชั้นไขมันเยอะนะครับเช่นอะไรบ้างครับเผือกนะครับกล้วยนะครับบัวนะครับนะบอนนะครับ
อืม
ตุนนะ
อ่า
สารพัดนะครับนะเหล่านี้นะครับใบหน้าใบเขามีความมันเพราะฉะนั้นเวลาน้ำโดนไปเนี่ยส่วนใหญ่เวลาฉีดอาหารทางใบไปมักจะกลายเป็นนะครับหยดน้ำที่กิ้งอยู่ข้างบนนะครับไม่สามารถที่กินได้เพราะฉะนั้นครับนารายเพิ่มฤทธิ์เขาช่วยในการแผ่ขยายช่วยในการดูดซึมนะครับนะแน่นอนครับประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องพูดถึงครับเป็นสิ่งอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับนะเรียกร้องหามากนะครับผมนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะทางใบนะคะเวลาคุณฉีดอาหารทางใบคุณต้องใส่นารายเพิ่มฤทธิ์สารจับใบคุณภาพสูงของเราด้วยแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเชื้อราโดยเฉพาะของคุณพ่อเนี่ยที่เราดูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็คือปลูกต้นชิดกันเยอะนะคะดังนั้น
ใช่ใช่ใช่
ปัญหาเชื้อราก็จะตามมาสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องทำก็คือทุกครั้งเวลาฉีดอาหารทางใบคุณใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยนะคะผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้พี่น้องเกษตรกรขาของเรานะคะคุณภาพสูงมากๆดังนั้นใครที่สนใจนะคะก็โทรหาบิ๊กแจ๊สได้นะคะและก็บิ๊กนุได้และอีกอย่างหนึ่งหากมีปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชก็ใส่บิ๊กแจ๊สแมลงนะคะอย่างที่เราบอกนะคะพี่น้องเกษตรกรขา ครบจบทุกอย่างเลยนะคะถ้าคุณทำการเกษตรนะคะช่องนี้ช่องเราก็เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าของ
ครับผม
การเกษตรเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรก็โทรหาเรานะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้คุณพ่อฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูคุณพ่อหน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผมนี่แหละผมเป็นคนทำการเกษตรขนาดขายังไม่ครบ32เลยผมก็ทำการเกษตรอะไรขวางหน้าผมปลูกหมดแต่ปลูกที่ของกินได้ไม่ใช่ว่าปลูกหญ้าปลูกอะไรผมไม่มีวัวควาย
อืม
ก็เลยปลูกของกินได้แล้วก็ของขายได้อย่างนี้แหละ
อืม
ก็อยากจะให้พี่น้องที่ทำการเกษตร ให้เอาคนพิการเป็นตัวอย่างเลยไม่ผิดหวังหรอกครับใช่หน้าลายพลิกแผ่นดินหรือ สูตรของบิ๊กแจ๊ส1 2 3นี่
ค่ะ
ได้ผลเลย
อืม
เห็นบอกว่าบิ๊กแจ๊สยินดีคืนเงิน2 เท่าผม
นะ และ
<laughs>
ไม่ได้เงินบิ๊กแจ๊สสักทีเลย
มีแต่เสียใช่ไหม
ไม่
มีแต่เสียเงิน
มีแต่เสียเงินนะ
ภูมิใจที่เสียแล้วภูมิใจเพราะได้ประโยชน์ได้จริงๆเลยครับ
นะ
และที่สำคัญปลอดภัยด้วยนะคุณพ่อ
ครับ
ไม่มีสารอันตราย
อย่างที่ผมว่าแหละโรงข้าวเขามาตรวจเมล็ดข้าวสารของผม 100% เลย
ปลอดสารพิษ
นะ
ปลอด
100%
ปลอดสาร
สาร
100% เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะคำยืนยันจากคุณพ่อนะ
ครับ ครับ
คุณพ่อลำไยนะคะหรือพี่ลำไยที่บิ๊กแจ๊สเรียกติดปากนี่แหละนะว่าของเรานะคะคือใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงและบิ๊กแจ๊สการันตีถ้าไม่เห็นผลไม่พอใจคืนเงินให้2เท่าตอนนี้
อ่าอ่า
ครับผม
คุณพ่อยังไม่ได้เงินจากบิ๊กแจ๊สเลยนะมีแต่เสียเงินให้บิ๊กแจ๊ส
<laughs>
อืม
เพราะซื้อ
นะ โดนมา3 ปีแล้ว
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไห
ภูมิใจ
<laughs> ครับ
นๆก็เจอแล้วดีใจไหมเจอบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุ
โอ้ยสุดยอดเลยนั่นแหละ
นะครับผม
อีกอาจารย์ที่ใส่แว่นไม่เห็นมาเนาะ
นะ
คุณพี่หมอเว้นไม่สะดวกช่วงนี้
อืม ครับผม
นั่นแหละ
นะ
นั่นแหละ
ภารกิจเยอะนะเพราะนั้นอยู่กับบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุเรามาถึงที่แล้วเราไม่ทิ้ง
นะ
ครับโอ้ยดีใจภูมิใจมากที่มาเห็นบ้านมาเที่ยวบ้านผม
พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเพราะฉะนั้น
โทรไปที่อะไรก็มีเนี่ยนี่เห็นหน้ากันเลยแหละที่นี่ <laughs>
นะ วันนี้นะคะไหนๆก็มาแล้วนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
แน่นอน
มอบเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะเป็นของขวัญของฝากให้คุณพ่อนะคะ
นี่จ้า
ขอบคุณมากๆคร
ครับผมั
บขอบคุณมากๆครับครับผม
คุณพ่อจ๋าก่อนที่จะรับเนี่ย
นะพอจะรับ ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะคุณบิ๊กนุเขามีนี่
นะมีข้อแม้
คุณบิ๊กนุเขามีข้อแม้
ข้อแม้
นะแน่นอนครับคุณพ่อต้องพูดสโลแกนของเราก่อนดูมา3 ปีแล้วต้องจำได้แน่นอน
สโลแกน
สโลแกนธรณีสยาม
ธรณีสยามพลิกแผ่นดิน
ใช้ง่าย
ใช่ง่ายได้ผลเห็น ทันใจรวดเร็วทันใจจริงๆ
นะ
ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรค่ะธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีเห็นผล
<laughs> ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง